สวัสดีผมศักดิ์ช่องวิถีชาวดอยทุกคน วันนี้ผมก็จะพาเพื่อนๆไปดู เครื่องราง เขี้ยวหมูตันเขาบอกว่าเขี้ยวหมูตันมันเป็นเครื่องรางชนิดหนึ่งที่บอกว่ามันดีขนาดไหนเราไปดูกันว่ามันจะเจ๋งขนาดไหนเราไปดูกันว่าเขี้ยวหมูตันเป็นยังไงทุกคนไปดูกัน โอเคเพื่อนๆจะพามาดูเขี้ยวหมูตันวันนี้นะครับ อันนี้เป็นเครื่องรางชนิดหนึ่งเนาะเป็นความเชื่อความเป็นมันเป็นความเชื่อส่วนบุคคลอีกเช่นเคย ที่บนดอยที่เราอยู่เนี่ยมันเป็นเมื่อสมัยก่อนนะพูดถึงสมัยก่อนไม่ใช่สมัยนี้นะเมื่อก่อนเขี้ยวหมูตันมันก็จะมีเยอะแบบนี้ทางปู่ย่าตายายเขาเก็บไว้เขาไม่ได้เก็บไว้ทุกคน <laughs> เขาก็เอาไปเสียบไว้ตามรั้วบ้านตามฝาผนังบ้านไม่ใช่รั้วบ้านสิตามผนังบ้านที่เขานั่งผิงไฟเนี่ยเขาจะเสียบไว้ห้อยไว้ตาม อะไรข้างๆบ้านที่เรานั่งผิงไฟกันอย่างเงี้ยแบบนี้นะครับ เขี้ยวหมูตันอันนี้เป็นเขี้ยวหมูตันของแท้ทุกคนเป็นของแท้ๆเลยนะเขี้ยวหมูตันเนี่ย นะครับเนี่ย อันนี้นะครับนี่แต่อันนี้ดูแล้วสวยทุกคนแปลกมากที่ผมส่วนมากผมไม่เคยเห็นเขี้ยวหมูตันแบบนี้เนาะนี่แบบที่เป็นมันจะเป็นเส้นสีดำทุกคนตอนแรกผมนึกว่าลาวนะเป็นรอยลาวนะ เนี่ยจริงๆไม่ใช่มันเป็นเส้นสีดำเนี่ยเส้นเนี่ย เขี้ยวเป็นสีดำเนี่ยโค้งมาตามอันนี้สวยมากเลยทุกคนเขี้ยวหมูตันเนี่ยนี่เอาอันเนี้ย อันนี้ไม่สวยเลย มันไม่สวยเลยเพื่อนเนี่ย เนาะ มันเป็นความเชื่อหรือเปล่าทุกคนส่วนมากก็บอกว่าผมก็ได้ดูจาก YouTube อะไรที่อื่นบ้างไม่คิดว่าผมจะได้มาทำคลิปเกี่ยวกับเขี้ยวหมูตันบางคนว่าเขี้ยวหมูตันมันต้องตันทุกคนเพราะว่ามันต้องตันมันต้องไม่มีโพรง ในความเป็นจริงหลักความเป็นจริงคำว่าเขี้ยวเนี่ยมันต้องมีโพรงทุกคน ถ้าว่าไม่มีโพรงไม่ใช่หรอกมันต้องมีโพรงมันไม่ตันตันหมายถึงว่าถ้าเราตัดตรงนี้เนี่ยทุกคนเนี่ยตัดตรงนี้ออกเนี่ย อุ้ยกล้องมันจะล้มทุกคนหมายถึงว่าถ้าเราตัด โทษทีกล้องไม่ค่อย นิ่ง หมายถึงว่าถ้าเราตัดตรงนี้เนาะตัดช่วงนี้ทุกคนมันก็จะตันช่วงนี้มาอันนี้ก็เหมือนกันมันเป็นโพรงเนี่ย ถ้าเขี้ยวหมูตันถ้ามันตันแล้วมันจะมีอะไรเขาเรียกว่าโพรงประสาทยังไงเขี้ยวมันต้องมีโพรง คือประสาทของเขาจะเลี้ยงตัวเขี้ยวยังไงเนาะมันก็ต้องมีโพรงอยู่แล้วแต่ว่าถ้าเราตัดตรงนี้ทุกคนเนี่ยเอาเนี่ยตัดจนช่วงเนี้ย ตัดจนช่วงกลางนิดนึงอ่ะ เนาะมันก็จะตันนั่นแหละ คิดว่านะถ้าเราตัด จนช่วงนี้ทุกคนนี่ตัดจนช่วงนี้มันก็จะตัน จากนี้มาก็จะตันตรงนี้เป็นโพรงนิดหนึ่งเห็นไหมเนี่ยโพรงนี้เนี่ยผมแย่ลงไปแล้วมันตันตรงนี้ช่วงนี้ครับถ้าตัดแล้วมันก็จะสวยถ้าเราตัดแล้วก็มันตันแต่ว่าไม่สวยมันไม่โค้งอ่ะทุกคนมันจะไม่สวยเนี่ยอันเนี้ยโค้งมากตัดตรงนี้มันก็ตันทันทีเนี่ย อันนี้เป็นความเชื่อทุกคนบางคนว่าใส่แล้ว พวกนี้มันฟันแทงยิงไม่เข้าเนาะ อะไรไม่ใช่ฟันแทงยิงไม่เข้ายิงไม่ออกว่างั้นเถอะ ใส่ขี้มันตันแล้วยิงไม่ออกเข้าป่ามันดีอย่างนั้นดีอย่างนี้เขาว่านี่ก็ว่าไปตามเขาว่าไปตามที่ก็ได้ยินมาเนาะ แต่ผมคิดว่าการยิงไม่ออกมันเป็นเพราะหมูตัวใหญ่หรือเปล่ามันหนังมันหนา <laughs> เพื่อนๆหนังมันหนาหมูป่ามันตัวใหญ่ถ้าเป็นตัวแก่ๆแบบนี้ทุกคนเนี่ย เขาบอกว่ามันหนังมันจะหนายิงไม่เข้าทุกคนอาจจะเป็นเพราะหนังมันแกะหนังมันหนาหรือเปล่า นะหรืออะไรก็แล้วแต่ผมก็ไม่ทราบทุกคนมันเป็นความเชื่อเนาะ อันนี้เป็นความคิดของผมเองหรืออาจจะยิงเข้าก็ได้หรืออาจจะยิงไม่เข้าก็ได้ผมก็ไม่รู้เนาะ ก็เลยที่มาของเขี้ยวหมูตันเนาะ ส่วนที่เราเห็นเนี่ยก็เป็นของแท้ทุกคนเป็นเขี้ยวหมูตันของแท้นะที่นี่บนดอยเนี่ยบนดอยนี่พวกเขี้ยวพวกนี้เป็นเรื่องปกติที่ต้องมีอยู่แล้วหมายถึงว่า คือหาดูง่ายพูดง่ายก็หาดูง่ายเป็นของแท้หาดูง่ายมันไม่ได้ยากมันไม่มีของปลอมหรอกบนดอยเนี่ยไอ้เขี้ยวหมูป่าเนี่ยเขี้ยวหมูตันเนี่ย นะครับมันก็เยอะแยะเนาะ มันเป็นความเชื่อทุกคนนะครับอันนี้น่าจะ เก็บมาหรือเปล่าทุกคนเนี่ยมันในป่าหรือเปล่าผมก็ไม่แน่ใจก็ไม่ได้สอบถามละเอียดที่มาของเขี้ยวนี้เนาะ นะครับอันนี้สวยทุกคนนะครับสวยมากอันนี้สวยมากเลยทุกคนเนี่ยเขี้ยวเนี่ย สวยๆจริงๆนะครับ นี่ครับ แต่ก็แปลกเหมือนกันนะผมก็เคยเจอเขี้ยวมาเยอะแล้วนะแต่เขี้ยวที่มีเส้นสีดำอย่างนี้มันก็มีผมไม่เคยเห็นนะอันนี้เป็นครั้งแรกที่ผมเห็นนะเนี่ยเส้นสีดำอันนี้เส้นธรรมชาติสีธรรมชาตินะครับสีจากตัวเขี้ยวที่ออกมาจริงๆนะครับเนี่ย สวยงามมาก นะครับ เขี้ยวหมูตันเนาะ ส่วนผมเองก็ไม่ค่อยสันทัดนะครับในเรื่องของเขี้ยวว่าใช้เพื่อ ป้องกันอะไรได้บ้างคือผมไม่รู้ข้อมูลที่มาว่า เขาใช้เพื่อป้องกันอะไรแบบเข้าป่าป้องกัน อะไรได้บ้างผมก็ไม่รู้เหมือนกันเพียงแต่บางครั้งเราก็เคยดู YouTube เขาว่ามันเป็นของดีเครื่องรางเป็นเครื่องรางชนิดหนึ่งที่ดีมาก เอาไว้แบบฟันแทงไม่เข้าอะไรประมาณนั้นเนาะอะไรประมาณนั้นนะเครื่องรางประเภทนี้นะครับ เขาว่าอย่างนั้นนะว่าไปตามเขาเนาะแต่ที่นี่ก็ มีพอให้ดูนะตามบ้านเนาะบางครั้งก็มีเขาเก็บไว้ ตามข้างๆที่ผิงไฟแหละตามข้างๆครัวว่างั้นเถอะเขาเสียบไว้ตามผนังบ้านอย่างเงี้ยนะครับเสียบไว้ให้ดูอันนี้เมื่อก่อนเนี่ยก่อนนะผมจะมาทำคลิปอันนี้ผมไปล้างน้ำมาทุกคนตอนแรกโอ้ยดำปื้อไหม <laughs> ผมก็ไปล้างน้ำทำความสะอาดมาดูสวยขึ้นหน่อยทุกคนเนี่ยอันนี้คือ เนาะสวยขึ้นหน่อยเนาะอันนี้เป็นความเชื่อทุกคนเพื่อนๆ นะครับว่าใส่แล้วมันเป็นแบบนั้นแบบนี้แต่ด้วยรวมประสบการณ์ผมไม่เคยใช้เครื่องรางประเภทนี้แต่ผมเคยใช้แต่เครื่องรางประเภท แบบอะไรเขาเรียกอะไรล่ะเครื่องรางแบบ ไม่ต้องปลุกเสกแบบไม่ต้องปลุกเสก ที่ไม่ใช่เครื่องรางจากสัตว์อันนี้คือจากสัตว์เนาะคือไม่ต้องปลุกเสกเหมือนกันแต่ว่าขลังก็บอกแต่ผมเคยใช้ประเภทแบบเครื่องรางไม่ต้องปลุกเสกเหมือนกันเป็นเขี้ยวแบบนี้เหมือนกันแต่ว่าประสบการณ์นั้นผมว่ามันเจ๋งกว่าผมรู้สึกว่าอันนั้นดีกว่าสุดยอดกว่าผมให้ชั้นเอกทุกคนเนาะ มาให้ชั้นเอกเลยเครื่องรางประเภทนั้นเดี๋ยวให้ดูที่นึงที่ให้ดีนึงเดี๋ยวติดตาม EP ต่อไปด้วยทุกคนแล้วเรามาคุยกันต่อเรื่อง เนี่ย เดี๋ยวให้ดูนี่ก่อนทุกคนเนี่ย EP ต่อไปผมจะให้ดู EP นี้นะทุกคนเนี่ยมันเป็นเขี้ยวทุกคนดูนะมันเป็นเขี้ยวเนี่ยเครื่องรางประเภทนี้ผมใช้นะครับคือสุดยอดเป็นเขี้ยวเหมือนกัน ผมให้ชั้นเอกเลยเนี่ยถ้าเป็นแบบนี้ผมไม่ให้ผมคิดว่าเป็นรองอ่ะเปรียบอะไรอย่างนี้ไม่ได้ครับฟ้ากับเหวแล้วผมเปรียบอันนี้ไม่ได้ครับ ผมให้อันนี้เลยถ้าผมจะใช้จริงๆผมใช้อันนี้ผมไม่ใช้เลยครับ ผมไม่เอาไปแล้วครับถ้าเป็นใช้ผมใช้แบบนี้เนาะเดี๋ยวติดตาม EP ตัวนี้ ทุกคนติดตาม EP นี้ด้วยนะทุกคนเนี่ย EP เครื่องรางชนิดนี้นะครับที่เป็นเขี้ยวนะครับเดี๋ยวผมจะค่อนข้างจะเล่าให้ละเอียดเลยครับ EP ต่อไป EP ตัวนี้นะครับฝากติดตามด้วยนะครับโอเคเดี๋ยวเรามาดูเครื่องรางเขี้ยวหมูตันก่อนนะมาคุยเรื่องนี้ก่อนนะครับ ที่บนดอยนี่ สมัยก่อนเขาบอกว่าเขี้ยวหมูตันจะเยอะนะครับก็มีตำนานมาเหมือนกันว่าที่นี่ว่ายิงไม่เข้าทุกคนยิงไม่เข้าเขา ปู่ย่าตายายเขาก็เก็บ ไว้ให้ดูหรือเพื่อนๆบ้านเขาเล่าให้ฟังนะครับว่ามันเป็นเครื่องรางชิ้นหนึ่งที่ดีที่สุดแล้วเนาะแต่คนส่วนน้อยที่เคยรู้จักประเภทเครื่องรางประเภทนี้ทุกคนเขาแทบ แค่ยินในตำนานแต่ตอนนี้มันมีคือได้มาเนาะคือสุดยอดกว่านี้ผมพูดเลยว่าสุดยอดกว่านี้ ต่างกันฟ้ากับเหวเลยว่าดีกว่าถ้าอันนี้สุดยอดนะถ้าประเภทอันนี้สุดยอดเครื่องรางนี้สุดยอดนะ อันนี้มันยิ่งกว่าสุดยอดอีกจะบอกให้นะโอเคทุกคนอย่าพูดถึงข้อนี้ก่อนนี้อันนี้ก่อน ยังไงก็ วันนี้ผมให้ดูทุกคนมาดูเครื่องรางเกี่ยวกับเขี้ยวหมูตันเนาะ อันนี้ก็คือแท้ทุกคนแท้ 1,000,000% นะครับเครื่องรางนี้คือแท้ 1,000,000% นะครับไม่ปลอมไม่เก๊เลยแหละตัวเนี้ยครับนี่เราดูด้วยดูใกล้ๆทุกคน อันนี้มันแตกรอยแตกรอยหักมาหรือเก็บไปในป่าอะไรก็ไม่รู้นะผมก็ไม่ได้ถามที่มาที่ไปของเขี้ยวนี่นะผมไม่ได้ถามเพราะผมก็เฉยๆไม่ได้ตื่นเต้นอะไรกับเขี้ยว หมูตันและเขี้ยวหมูป่านี่แหละเพราะว่ามันเป็น เขี้ยวสัตว์เนาะ มันเป็นเขี้ยวสัตว์เพราะประสบการณ์ผมไม่เคยมีใช้นี่เพราะผมเคยใช้ที่มันที่อะไรที่เจ๋งกว่านี้นะในความรู้สึกผมนะผมเลยเฉยๆกับเขี้ยวประเภทนี้ นะครับ เครื่องรางประเภทนี้เนาะเนี่ย สวยงามทุกคนอันนี้สวยงามมาก ถ้าใส่ห้อยสวยงามมากเป็นอะไรที่สวยมากองค์นี้เนี่ยอันเนี้ย เขี้ยวอันนี้ที่ผมถือแต่เขี้ยวนี้ไม่สวยมันดูเก่ามันดูยังไง มันดูแบบถลอกเปิดมันเขี้ยวมันไม่เรียบแล้วมันก็ไม่สวย นะอันนี้มันสวยมากเรียบผิวเรียบสวยมากเลยเนี่ย เขี้ยวเนี่ย สวยมากนะครับ มันเป็นความเชื่อทุกคนนะครับเขี้ยวหมูตันอัตโถ เจ๋งว่ะ เพื่อนๆ โอเคเพื่อนๆ อันนี้ก็ ให้มาชมเครื่องรางเนาะเครื่องรางเกี่ยวกับเครื่องรางจากสัตว์เนาะเพราะว่าขลัง เขาว่าขลังเราก็ว่าขลังไปตามเขาเราก็ไม่รู้เราไม่เคยใช้แต่เราอยากไว้ทำคลิปให้ดูนะว่า เขี้ยวหมูป่าหรือเขี้ยวหมูตันนะที่เขาว่ากันเนาะ นี่จริงนะครับเป็นโพรงข้างหน้านะครับเป็นโพรงคือโพรงปราสาทว่าไงคือโพรงปราสาทถ้าตัดตรงนี้ก็คือตันนะครับทุกคนก็ตันนะเนาะโอเคทุกคน ก็มีอะไรมากทุกคนวันนี้ก็ให้ดูเขี้ยวหมูป่าหรือเขี้ยวหมูตันนะแล้วแต่ในป่านี่ก็บนดอยนี่ก็สมัยก่อนมีเยอะสมัยนี้ไม่มีแล้วครับทุกคนมีแต่ เรื่องอดีตที่ผ่านมานี่ก็มีแต่ของเก่าไม่รู้สมัยไหนไม่รู้นานแค่ไหนเราก็ไม่รู้เราก็ไม่ได้ถามที่มาที่ไปของเขี้ยวเนี่ยเขาไว้ผนังบ้านอย่างที่กล่าวไว้นั่นแหละ ในห้องครัวนะเสียบไว้ตามนั่นแหละผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่า <laughs> นานแค่ไหน โอเคทุกคนวันนี้ก็ดูคลิป เกี่ยวกับเขี้ยวหมูป่าเขี้ยวหมูตันนะเนาะอันนี้คือแท้ทุกคน 1,000,000% ทุกคนอันนี้ไม่ปลอมไม่เก๊แล้วทุกคนดูจากเสียงนะ เนี่ยดูจากเสียงนะ นี่ของแท้ของแท้ เขี้ยวแท้ๆเลยนะทุกคนอันนี้สวยมากเพื่อนๆเจ๋งๆเลย โอเคทุกคน คลิปนี้ก็มีอะไรยังไงก็ฝากติดตามคลิปต่อไปนะเขี้ยวดูเขี้ยวอันนี้เจ๋งนะผมบอกเลยว่าเจ๋งสุดๆสุดๆเลยมาเขี้ยวเนี่ยผมพูดเลยว่าสุดๆเดี๋ยวจะเล่าถึงเครื่องรางของขลัง แบบชั้นเอกไม่ต้องปลุกเสกเลยEP ต่อไปนี่แหละโอเคทุกคนยังไงก็ วันนี้ก็ให้ดูเขี้ยวหมูตันเนาะนี่แหละไม่มีอะไรมากทุกคนวันนี้ก็ดูประสบการณ์ใหม่ๆที่มาเจอที่นี่เนาะพยายามจะตามที่หลากหลายให้ดูว่าเป็นยังไงเขี้ยวหมูตันมันเป็นยังไงโค้งยังไงเป็นแบบไหนอันนี้น่าเป็นตัวแก่ตัวแก่ๆเปล่าอันนี้ตัวยังไม่แก่ยังหนุ่มๆอยู่สวยมากอันนี้ทุกคนเนี่ยเขี้ยวเนี่ย โอเคทุกคน โอเคทุกคนนี่ครับเขี้ยวหมูตัน นะครับ มันจะเป็นแบบนี้เนาะ อยากให้ดูชัดๆทุกคน ผมก็อยากนี่นะครับแบบนี้ เขี้ยวหมูตัน เป็นเขี้ยวหมูตันที่ ยังไงล่ะมันเจ๋งไหมมันเจ๋งเลยยังไง ทุกคนนี่ โอเคทุกคนนี่ก็เป็นเขี้ยวหมูตันโอเคทุกคน ยังไงก็ถ้าคนชอบก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับช่องวิถีชาวดอยโอเคครับทุกคนฝากติดตาม EP ต่อไปด้วยเขี้ยว เป็นเขี้ยวEP ต่อไปหมายถึงว่าจะทำเกี่ยวกับคลิปเกี่ยวกับเครื่องรางของขลังแบบนี้แต่ว่าเป็นชั้นเอกเลยชั้นเอกอันนี้ผมไม่ให้เลยนะชั้นเอกนะผมไม่ผ่านผมให้ชั้นเอกเลยฝากติดตาม EP ต่อไปด้วยนะครับโอเคครับทุกคนสวัสดีครับผม